ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทลอดนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกรกฎประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงสิ้นเดือนเลย คอนเทนต์นี้ก็จะเป็นเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์ที่ดวงดาวเดินจริง ไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนเกิดเหตุอะไรยังไงว่ากันไป แต่เราจะใช้ไพ่เทพฮินดูเนี่ยมาช่วยขยายว่าสิ่งไหนดีทำยังไงให้ดียิ่งขึ้น แล้วถ้าเกิดสิ่งไหนเสียทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบานะครับ เราก็จะเน้นในเรื่องของการงานการเงินและความรักนะครับ เอาละเรามาเริ่มกันเลยนะฮะ ชาวราศีกรกฎจะมีดาวประจำตัวนะฮะ คือดาวพระจันทร์ สองวันครึ่ง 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 เดินทุกราศีเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าทิศทางนะครับในช่วงสองสัปดาห์นี้นะครับนะไพ่จะชี้แนะเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ แต่เราดูนะครับนะก็คือไพ่ใบนี้มาเตือนนะครับ ว่าอย่าไปดูถูกคน อย่าไปปรามาสคนนะ ถ้าจะใช้งาน ก็ให้ใช้งานตามความสามารถนะครับ ไม่มีระบบเส้น ไม่มีระบบสาย นะ และคุณจะได้บุคลากรที่ดีนะ แต่ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บอกว่า อย่ามองแค่เปลือกภายนอกนะครับ อย่ามองเห็นแค่ว่าเฮ้ยคนนี้เขาดูดีหรืออะไรยังไงไม่ใช่นะ คุณต้องดูที่เนื้อแท้ ถ้าเป็นนิสัยก็เป็นนิสัยที่ดีที่คบกันได้จริตตรงกัน นะ ถ้าเป็นเรื่องงานก็ใช้งานให้ถูกนะครับ กับวิชาความรู้ที่เขามีนะ เราจะไม่ใช้ลักษณะลำเอียงนะ เพราะถ้าเกิดเราทำอย่างนั้นมันก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเพราะไพ่ใบนี้นะครับ เป็นไพ่ที่นะครับ เกิดจากความปรามาสคนนะ ทำให้คนเนี่ยเกิดความแค้น นะครับ ทำให้คนเนี่ยเขาเรียกว่าฝังใจนะ แล้วก็มันจะมีเรื่องยุ่งๆตามมาทีหลังนะครับนะ นะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ เรามาดูดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับ ดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยก็คือดาวพระอาทิตย์นะครับ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยเราจะเรียกว่าภพ กระดุมพระนะ ที่แปลว่ารายได้การเงินการทองนะ ก็ต้องบอกว่าในช่วงของเดือนนี้นะครับ ยังคงดีอยู่นะฮะ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยยังคงอยู่ในภพของราศีพิจิก นะ เราจะเรียกว่าภพปุตตะนะครับ ในช่วงของวันที่ สิบเจ็ด ไปจนถึงนะครับ สิ้นเดือนเลยนะครับ เวลา สิบห้านาฬิกาหกนาที นะ กระดุมพระแปลว่าเงิน ปุตตะแปลว่างอกเงยนะครับนะ แปลว่าไอเดียจินตนาการก็แสดงว่าเราเองเนี่ยมีมุมมองความคิดหรือจะทำอะไรยังไงก็สุดแท้แต่นะครับนะ จะทำให้เกิดประโยชน์กับตัวเองในเรื่องของรายได้การเงินการทอง รวมทั้งเป็นช่วงที่เราคิดนะครับ โครงการโปรเจกต์ผลิตภัณฑ์อะไรได้ดีนะครับนะ ช่วงนี้ก็ถือว่าโอเค ช่วงนี้เป็นช่วงที่ เอ่อเราริเริ่มนะครับทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้มีสินค้ามากขึ้นนะครับเพื่อให้มีงานมีการหรืออะไรสุดแท้แต่เนี่ยที่จะทำให้ก่อเกิดเงินก่อเกิดรายได้ขึ้นมานะก็ถือว่าดีนะครับนะก็พยายามนะครับคิดนะครับในสิ่งที่มันเป็นไปได้ นะแล้วก็พยายามคิดนะครับอะไรที่มันไม่เข้าข้างตัวเองจนเกินไปนะจะให้คุณกับดวงจานะครับแน่นอนครับกระดุมพระไปอยู่ในเรือนปุตตะเนี่ยนะก็ถือว่าเป็นดวงนะครับเศรษฐีใหญ่เขาเรียกว่าธนโยกโยกของเศรษฐีนะครับก็จะทำให้เกิดเงินเกิดทองเกิดรายได้ก็ยินดีด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะฮะให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นนะก็ต้องลงมือทำนะไม่ได้คิดอย่างเดียวนะครับนะไพ่ไกกินะครับเป็นไพ่ที่บ่งบอกนะครับถึงการต่อสู้ นะครับบ่งบอกถึงการพร้อมที่จะลุยปัญหาต่างๆนะครับตัวเองนะครับถือดาบยกขึ้นนะรวมทั้งม้าก็พร้อมลุยไปข้างหน้านั่นหมายถึงว่าได้รับการสนับสนุนจากลูกน้องบุตรหลานลูกหลานได้ด้วยนะ นะครับนั่นหมายถึงว่ามันจะเป็นช่วงที่เราเองอาจจะมีจิตใจฮึกเหิมนะครับทำบางสิ่งบางอย่างนะก็ถือว่าดีนะครับนะก็ลักษณะของการเงินการทองจะเกิดก็คือจากที่เรากล้าลงมือทำนะแต่ต้องอยู่ในเงื่อนไขของความไม่ประมาทนะแล้วก็ต้องมีหลักเกณฑ์มีหลักการนะไม่ใช่กำไรใจฮึกเหิมอย่างเดียวแล้วมันจะทำให้สำเร็จไม่ใช่นะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะครับอาจจะเกิดขึ้นกับคนที่กำลังมีความพร้อมทุกอย่างแล้วนะครับแต่ว่าขาดความมั่นใจนะครับไพ่ใบนี้ก็นะมาเสริมกำลังใจให้ว่าเอาละถ้าเกิดว่าสิ่งที่เราคิดนะครับสิ่งที่เราทำเนี่ยนะมันมีโอกาสนะครับที่จะเป็นไปได้สูงนะก็ให้ลงมือทำนะครับมันก็จะทำให้เราประสบผลสำเร็จนะครับนะก็ต้องกล้ากล้านิดนึงแหละนะครับ เอาละต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับเรือนคู่ครองกันนิดนึงนะ ก็ยังคงเป็นหาเรื้อรังนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎเนาะ เนื่องจากว่าดาวเจ้าเรือนคู่ครองเนี่ยนะครับยังคงเดินไม่ดีนะก็ต้องบอกว่าชาวราศีกรกฎเนี่ยนะครับในเรื่องของความรักในเรื่องของคู่สัญญาเนี่ยเสถียรมานะครับยาวนานพอสมควรแหละนะครับที่มันมีปัญหามันไม่เสถียรเลยเนี่ยนะครับตั้งแต่ตอนอยู่ในราศีธนูก็อยู่ในเรือนอริก็มีปัญหาละ นะตอนที่อยู่ในเรือนในราศีมังกรนะอันนี้ดีหน่อยนะตอนนี้มาตกมรณะละนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าในรอบสามสิบปีนะครับก็จะตอนที่อยู่ในช่วงตรงเนี้ยวนเวียนอยู่ตรงเนี้ยนะครับจะยุ่งยุ่งวุ่นอยู่แล้วสำหรับชาวราศีกรกฎนะหนึ่งในนั้นก็คือ นะครับ เรื่องของไม่ได้ดั่งใจนะครับผิดหวังนะโดยทั่วไปนะครับชาวราศีกรกฎเนี่ยนะครับถ้าจะอยู่กันให้ยืดนะครับนะก็พยายามถ้าตามหลักแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าอยู่กันคนละบ้านนะไปไปมามานะ หรืออยู่คนละห้องหรืออยู่ห้องเดียวกันก็อยู่คนละเตียงนะซื้อเตียงแยกเลยติดซ้ายขวาเนี่ยอันนี้ปลอดภัยแน่นอนนะก็เป็นลักษณะของการแก้เคล็ดนะแต่ถ้าเกิดว่าบางคน นะครับรู้สึกว่าตัวเองยุ่งยุ่งวุ่นเนี่ยผมว่าอยู่คนละบ้านดีกว่านะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน นะเรื่องความรักเนี่ยเขาจะเสริมไพ่นะครับจะเสริมอย่างไรบ้างนะครับนะให้ประสบ ผลสำเร็จนะถ้าเป็นสิ่งที่ดีนะถ้าไม่ดีก็ทำงานให้หนักกันเบาโอ้โห คือไพ่ใบนี้นี่เขาเรียกว่าเป็นไพ่ที่ นะเราจะสังเกตนะครับว่าเป็นคลื่นใต้น้ำนะอาจจะมีเรื่องที่ไม่สบายใจบ้างอะไรบ้างเกิดขึ้นนะครับก็เป็นธรรมดานะครับของลิ้นกับฟันแต่ที่แน่ๆเลยคือถึงแม้เราจะไม่สบายใจเนาะแต่เราก็ยังยกมือไหว้เห็นปะ นั่นเหมือนเราพร้อมนะครับที่จะก้าวปัญหาไปด้วยกัน นะครับนะไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็สุดแท้แต่เนาะก็คุยกันเจรจากันเรื่องของความรักว่ามันเป็นยังไงนะมันอาจจะไม่ได้ดังใจเราทุกอย่างนะครับแต่มันก็สามารถคุยตกลงกันได้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยหมายถึงว่าเอาล่ะถ้าเกิดเป็นในเรื่องของความรัก นะครับก็ลิ้นกับฟันนะเนาะนะก็พยายามหาจุดกึ่งกลางซึ่งกันและกันนะครับมันก็จะทำให้ความรักไม่มีปัญหานะครับไพ่ใบนี้นะบ่งบอกถึงความไม่สบายใจบางสิ่งบางอย่างแต่ก็ยังสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยการให้อภัยนะครับด้วยการเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับในกรณีที่นะครับเป็นความรักที่ไม่มีเรื่องมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องนะ ทำแบบนี้ได้นะบางคนอาจจะเกี่ยวเรื่องของครอบครัวเกี่ยวเรื่องของพื้นฐานของชีวิตนะไลฟ์สไตล์ไม่ตรงกันอันนี้ปรับได้นะแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องมือที่สามเนี่ยเป็นเรื่องของทรยศความรู้สึกไงอันนี้มันคุยยาก พวกนี้มันคุยยากนะครับนะอ่ะนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของการงานการงานนะ นะการงานนะครับก็คือดาวพระอังคารนะครับท่านเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ นะกัมมะก็แปลว่าการงานการกระทำ นะครับวิถีชีวิตหรือการดำเนินชีวิตนะเขาเรียกว่ากัมมะนะตอนนี้ กัมมะก็นะครับอยู่ในเรือนของราศีพิจิกนะเราเรียกว่ากัมมะปุตตะก็เป็นช่วงที่งานเยอะงานมากงานดกนะแล้วเป็นช่วงที่คิดถึงแต่เรื่องงานนะครับแล้วก็มีการขยายสาขานะก็ถือว่าดีนะในมุมดีนี่ถือว่าดีนะ นะเหมือนแบบเรามีความเจริญก้าวหน้ามองไปข้างหน้าทำยังไงให้ธุรกิจเราเติบโตนะครับทำยังไงให้ธุรกิจเรามีความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีนะไม่ได้เสียหายอะไรนะครับแต่ว่าเอาละนะครับด้วยดาวพระอาทิตย์ดาวพระอังคารเนี่ยอยู่ในภพที่ห้าเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นพินทุบาท ก็มาเตือนในลักษณะที่ว่าอย่าประมาทแล้วก็อย่าไว้ใจลูกน้องจนเกินไปนะครับแล้วก็เรื่องของมุมมองความคิดอะไรไงสุดแท้แต่นะต้อง ต้องรอบคอบนะครับแล้วการงานเนี่ยที่ไปอยู่ในเรื่องของปุตตะเนี่ยนะครับใจร้อนไม่ได้นะถ้าเกิดเราทำแล้วโอเคเป็นระบบเป็นขั้นเป็นตอนอันนี้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดแบบใจร้อนแล้วแบบใช้เซนส์ไปซะส่วนใหญ่ว่าเอ้ยมันน่าจะได้มันน่าจะอันนี้ต้องหยุดเลยนะนะครับนะไพ่มาเตือนว่า เออไพ่ยังไม่เปิด <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าไพ่จะเตือนว่ายังไงนะครับนั่นไงใจร้อนเห็นไหม นะให้บอกว่าอย่าใจร้อนนะถ้าอะไรที่เรา มีความรู้สึกว่า มันคาบลูกคาบดอกนะนะครับหรืออะไรที่มันมีความรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเสถียรเนี่ย นะก็อยากจะให้ระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับมันไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่นะนะครับเป็นจุดที่เรานะครับต้องระมัดระวังเพราะว่า ไฟอ่ะนะเผาได้ทั้งตัวเองนะแล้วก็เผาได้ทั้งคนอื่น นะครับนะถ้าเป็นลักษณะประมาณนี้ก็เป็นอะไรที่แบบว่าต้องใช้สติมากๆนะครับเรื่องงานอย่าใจร้อนอย่าด่วนได้นะทำอะไรเป็นขั้นเป็นตอนจะดีกว่านะครับเพราะไพ่เนี่ยนะครับบ่งบอกถึงว่าเราอาจจะประมาทเลินเล่อได้นะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูจุดเสียกันนิดนึงนะครับจุดเสียก็คือดาวเจ้าเรือน นะครับอุปสรรคนะดาวเจ้าเรือนอุปสรรคตอนนี้ก็คือดาวพฤหัสเนาะตอนนี้ดาวพฤหัสเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนอริอริอยู่ในเรือนการงานนะครับเรื่องของการงงการงานยังไงต้องระมัดระวังนะใช้ความรู้ความสามารถนะครับจะทำให้เราประสบผลสำเร็จในชีวิตได้นะก็เรื่องงานอาจจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นหน่อยนะครับแต่ถ้าเราใช้สติเราสามารถผ่านพ้นไปได้เดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเรื่องนี้ยังไงนะครับก็คือไพ่วราหะนะครับนะคือไพ่ใบนี้นะครับก็เป็นไพ่ที่ต้องบอกว่าบ่งบอกนะ ถึงเป้าหมายเป้าหมายนะเพราะว่าเนี่ย หาคัมภีร์ที่ถูกมารขโมยไปเนี่ยถึงสามโลกเลยนะครับหาจนเจอแล้วนะพอเราเจอเสร็จปุ๊บ นะครับก็ทำให้บางเรื่องบางราว นะครับมันคลี่คลายและมันดีขึ้นนะครับทีนี้เนี่ยในเรื่องงานของเราเนี่ยนะครับนะปัญหาที่มันเกิดขึ้นเกี่ยวเรื่องงานให้เราพยายามหา นะครับข้อดีข้อเสียของแต่ละอย่างเสียเพราะอะไรเสียหายเพราะอะไรเกิดจากอะไรเกิดจากตัวเราไหมนิสัยเราไหม นะ เกิดจากที่ความรู้เราไม่พอไหมอะไรให้ต้องต้องคิดนะถ้ามันเสียมันเสียเพราะอะไรแล้วถ้ามันดีอะไรเกื้อกูลอะไรสนับสนุนอะไรประมาณนี้เพราะไพ่วราหะอย่างที่ผมบอกไปตามหาคัมภีร์จนเจอสามโลกอะนะครับนะฝ่าจะหาเจอในกนานนะก็เปรียบเสมือนเรางานเราที่มันมีปัญหามีปัญหาเรื่องอะไรแล้วก็แก้ไปทีละจุดทีละจุดนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของสุขภาพนะครับนะเรื่องของสุขภาพคือดาวพระราหูเนาะดาวเจ้าเรือนมรณะมรณะไปสู่พระนะครับนะคำว่ามรณะสุภะเนี่ยถ้าเกิดว่าท่านใดนะครับเจ็บไข้ได้ป่วยหรือไม่สบายหรืออะไรนะก็ต้องบอกว่าอย่าผัดวันประกันพรุ่ง นะครับไปเลย นะไปตรวจไปตรวจเช็คสุขภาพนะเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเราต้องเปลี่ยนทัศนคติหรือเปลี่ยนมุมมองความคิดใหม่เลยนะนะครับผมเคยเจอลูกค้าผมท่านหนึ่งเนี่ย เขาเนี่ยตรวจ สามเดือนตรวจทีสามเดือนตรวจทีนะจนหมอบอกโอ้ท่านท่านหกเดือนก็ได้นะไม่ต้องถึงขนาดนี้หรอกนะผมก็ถามท่านว่าอ้าวทำไมท่านถึงตรวจบ่อยเขาบอกว่าโหโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยขอให้เจอเหอะเจอเนี่ยเหมือนแบบสวรรค์เลยอ่ะเพราะมันรักษาทัน นะเวลาเจอโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยถ้าถึงมือหมอไวเนี่ยคือมันหายอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรต่อให้เป็นมะเร็งเหอะถ้าเจอไวมันก็เจอแค่ขั้นหนึ่งขั้นสองไงแต่ถ้าเกิดว่าโอ้โหรอเป็น สุดท้ายเลยก็คือมันแก้ไขไม่ได้แล้วอะออกอาการแล้ว ระยะลุกลามแล้วมันก็ไม่ได้นะครับเนี่ยนะถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราไม่สบายครั่นเนื้อครั่นตัวหรืออะไรไปหาหมอเลยนะครับแล้วก็พยายามนะครับเอ่อ เขาเรียกว่า อย่าขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับนะก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะอ่ะนะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องสุขภาพเขาเสริมยังไงบ้าง นะครับก็นะเสสนางูพันหัวนะก็ตรวจหมดอะนะถ้ารู้สึกไม่อะไรก็ตรวจนะเพราะคำว่าพันหัวเนี่ยเหมือนกับมาบอกให้ละเอียดอะ เออถ้าเราไม่สบายหรืออะไรก็ไปตรวจเช็คสุขภาพนู่นนี่นั่นนะและอะไรที่เป็นเรื่องที่เราทุกข์ใจระบาย คืออะไรอ่ะแบบหาทางออกไม่ได้นะครับหรือหนักใจก็พยายามนะครับปรึกษาผู้รู้ในลักษณะต่างๆก็จะทำให้ความทุกข์หรือสิ่งที่เรากังวลเนี่ยหายไปนะหรือหา ตั้งสมมติฐานหลายๆอย่างก็ได้ว่าเออเอาละเราเจอเหตุการณ์นี้ถ้าเกิดคนอื่นเจอแบบนี้เขาจะแก้ไขปัญหายังไงนะอะไรประมาณนี้นะก็จะช่วยได้นะครับอ่ะแล้วดูจุดที่ต้องระมัดระวังนิดนึงนะดาวเจริญวินาศเราจะต้องระมัดระวังเรื่องอะไรนะวินาศก็แปลว่าหมดตัวนะนะครับตอนนี้วินาศอยู่ในเรือนอริก็ระวังเรื่องของคดีความ นะครับระวังเรื่องของคดีความระวังเรื่องของหนี้สินนะครับแล้วก็ระวังเกี่ยวกับในเรื่องของ ความขัดแย้งนะถ้าทำเอกสารสัญญาอะไรเงี้ยต้องระมัดระวังนะอย่าประมาทนะครับเพราะว่าวินาศไปอยู่ในเรือนอริแปลว่าเราอาจจะพลาดท่าเสียที่นะครับที่เกิดจากศัตรูหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้นะเป็นจุดที่เราต้องระมัดระวังนะครับนะและเรื่องของคดีความเรื่องของอะไรที่เกิดจากเอกสารสัญญายังไงต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไร นะครับอ๋อนี่ไง <laughs> นะไพ่นิตยามหาปาภูนะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความไม่มั่นใจในตัวเองนะนะครับนะความไม่มั่นใจในตัวเองความเขาเรียกความทัศนคติดีกว่าในแง่ลบในลักษณะต่างๆนะปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากความที่เราเนี่ยไม่กล้า ทำนู่นทำนี่ทั้งๆที่เราเป็นฝ่ายถูกนะ นะก็เกรงใจคนอื่นไม่กล้าทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยต้องปรับทัศนคติใหม่นะคิดว่าเราทำได้ นะครับถ้าใครมีปัญหาอะไรยังไงนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าอะไรที่ไม่ใจไม่มั่นใจก็อย่าทำนะครับบางทีมีคนมาชักชวนไปทำนู่นทำนี่อะไรประมาณนี้ปฏิเสธไม่เป็นอันนี้พังเหมือนกันนะเพราะว่าวินาศแปลว่าหมดตัว วินาศอยู่ในเรือนของอริก็แสดงว่านะครับมันเสียหายเพราะคนอื่นหรือศัตรูหรืออะไรประมาณเนี้ยนะเราต้องมีความกล้านิดหนึ่งมันก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับนะเอาละนะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับผมเกตุแก้วฮินดูทลอดสวัสดีครับรวยๆเฮงๆปังๆนะครับครับผมอาจารย์เกตุแก้วฮินดูทลอดเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงแล้วนั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ